ไผสิโตนห่านกะสร้างพี่น้องจ้าห้ามบ่ได้สนใจนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาสนใจตัวนี้พี่น้องหลังจากข่อยเห็นเขารีวิวเนาะ กรวยอนามัยใช้แทนผ้าอนามัยว่าสั่นแบบโบราณ เป็นสนี่เนาะพี่น้องเนาะสิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้ทุกเดือนนะจ๊ะก็คือผ้าอนามัย แล้วมันก็จะมีแบบสอดแม่นบ่แบบสอดเวลาอันมันเต็มแล้วเราก็ดึงออกนะคะสายชะนีแล้วข่อยก็เคยเห็นไผวะเขาเจ้ารีวิวข่อยก็เห็นโดนแล้วล่ะแต่ข่อยบ่เคยใส่นะคะอีฉันก็ไปถอยมาค่ะ ราคา สิบสาม ยูโรข่อยฟาดใส่ L มาเลยพี่น้อง เขาเขียนไว้ว่าเท่าใดแต่ว่าเขาบอกว่าต้องเอาออกมาทำความสะอาดทุก หก ชั่วโมงนะคะก็แสดงว่าใส่ได้โดน แสดงว่าประจำเดือนเท่ามันก็บ่ได้หลายนะคะ มาก็เป็นแพ็คถุงอย่างนี้เลยค่ะ แกะออกมาอีฉันซื้อมาจากไหนอีฉันซื้อมาจาก ดี เอ็ม นะคะ เขาจะบอกว่าอู้มันก็แข็งแท้ มันจะยัดเข้าได้หรอ แต่หำก็ยังแข็งเนาะกะสิยัดได้อยู่ตัวอู้ L ว่าสันปาด แข็งเติบอยู่เด้อพี่น้อง แล้วก็จะมีนี่เวลาเราดึงออกเนาะ เดี๋ยวข้อยสิไปทดลองเด้อว่ามันสิเป็นจังใดเด้ออืมเนี่ย ว่าย มันข่อยซื้อผิดอันอยู่บ่ คือแข็งแท้ บิวพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิหลังจากข่อยสวมใส่ไปแล้วข่อยสิมารีวิวสู่หมู่เจ้าฟังคลิปหน้าเด้อ แข็งอยู่เด้อ ห่วย บ่ทาตัวนี่ เออ แต่หำก็แข็งดอกวะ